นิทานเรื่อง ลูกลิงฉี่ตรงไหนดีนะ เรื่องตุ๊บปอง ภาพ na-ru เจี๊ยกเจี๊ยกลูกลิงเสียงใส นั่งก่อกองทรายก้มหน้าตาหยี เล่นเล่นเพลินเพลินอยู่น่ะ ลูกลิงเงยหน้าร้องว่าปวดฉี่ จะฉี่ตรงไหนดีเนาะ ที่ไหนจะเหมาะตรงไหนจะดี ฉี่ข้างกองทรายได้ไหม จุจุไม่ได้ ไม่ดีไม่ดี ฉี่ลงตรงพื้นได้ไหม จุจุไม่ได้ ไม่ดีไม่ดี ฉี่ในสวนนี้ได้ไหม จุจุไม่ได้ ไม่ดีไม่ดี อ๋ออ๋อนั่นดีที่สุด ลูกลิงวิ่งจุด ปวดฉี่ปวดฉี่ ต้องฉี่ในห้องน้ำนะ ถูกต้องแล้วจ้ะ ใช่ละดีดี เจี๊ยกเจี๊ยกลูกลิงเก่งเก่งรีบถอดกางเกงฉี่เองทันที ฉี่แล้วกดปุ่มชักโครก น้ำจูดไหลโจกล้างฉี่ล้างฉี่ เสร็จสรรพจับกางเกงใส่ ทำดีทำได้ทำเองเก่งนี่ ล้างมือเช็ดมือจนแห้ง ลูกลิงยิ้มแฉ่ง อารมณ์ดีดี เจี๊ยกเจี๊ยกลูกลิงหลิกลุก ผุดนั่งผุดลุก ปวดฉี่ปวดฉี่ ทายสิจะฉี่ที่ไหน ถ้าใครทายได้ปรบมือทันที ฝันดีครับ